สวัสดีครับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่าน ตำบลหนองแวงโสกพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้านะครับ หลังจากเลิกงานแปลงหญ้าไน แปลงหญ้าไน หลังตัด 14 15 16 16 มื้อ สิเข้า 17 มื้อนะครับ 17 มื้อ หลังตัด 17 วันนะครับเนี่ย 17 มื้อ ตัดบ่เบิดเนาะครับ รอบวังหันนี่ 17 มื้อที่แล้วนะครับ ตัดวันอาทิตย์ มื้อนี้วันพุธ เป็นวันพุธที่ 10 เท่าไหร่เนี่ย 13 กันยายน 2566 เนาะ ยามมื้อแลงนะครับ เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงนะครับ รอบที่แล้วผมตัดไปประมาณกะปลายเดือนสิงหานะครับ สิงหา ปลายสิงหานะครับ วันอาทิตย์ปลายสิงหา อาทิตย์สุดท้าย ตัดเหลือจุ่มหนึ่งนะครับเนี่ย จุ่มที่มีท่อน้ำขึ้นนั่นแหละครับ ตัดบ่เบิดนะครับ แล้วก็เบื้องนี่พอตัดแล้วบ่ได้เอาขึ้นเลยนะครับ เน่าต่อเลยนะครับ ตัดปุ๊บฝนตกใส่ปั๊บบ่ได้อิหยังเลยนะครับ บ่ได้เอาขึ้นเลย แต่ว่าถือว่ายาวเร็วนะครับ 16 วัน 17 วัน แต่ว่าบ่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยอิหยังเลยนะครับ เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับ ที่ผมบ่หว่านปุ๋ยเพราะว่าผมย้านมันยาวแล้ว มันลงบ่ได้นะครับนี่ ดินมันยังซุ่มอยู่นะครับ ว่าสิย่างลงไปเบิ่ง มันลงบ่ได้นะครับ ผมย้านมันยาวแล้วผมมาลงตัดบ่ได้ เพราะว่ามันช่วงนี้มันฝนมันเร่งเนาะ ฝนมันเร่ง น้ำมันหลาย ก็เลยเอิ้นอิหยังล่ะ พักไว้เนาะ เลยพักใส่ปุ๋ยไว้ คือให้มันยาวเองโดยธรรมชาตินี่เนาะครับ 17 มื้อเนาะครับนี่ แก่นี่ ยาวคักแล้วเนาะครับนี่ บ่แปลกใจว่าเป็นหยังว่า 21 มื้อได้ตัดเนาะครับ ได้ตัดอีหลีแหละครับนี่ คันบำรุงถึงเนาะครับ เป็นการตัดตอแรกเนาะครับ ตัดตอแรกคือตัดถิ่มเลยเนาะครับ เอาง่ายๆเลยคือตัดถิ่ม ตัดถิ่มในที่นี้หมายถึงว่า ตัดแล้วว่าสิเอานะครับ แต่ว่ามันนั่น เอาบ่ทันนะครับ พอตัดปุ๊บแล้ว มื้ออื่นเช้าว่าสิมากวาดนะครับ ฝนก็ตกมาแรงนั่นเลยนะครับ แล้วก็ลงบ่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็รินมาเรื่อยๆ ก็เพิ่งนี่แหละครับ เพิ่งเหียดไป มื้อนี้วันที่ 13 เนาะครับ วันที่ 13 ตีไปเลยครับ ผมตัดก่อนหน้านั้นประมาณ 3-4 มื้อเนาะครับ 13 2 อาทิตย์กว่าเนาะครับ 3 16 17 มื้อนี่ครับ หม่องนี่ตีไปประมาณ 2 เดือนครึ่งครับเนี่ย 2 เดือนครึ่ง เป็นหยังคือว่า 2 เดือนครึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ตัดเนาะครับนี่ มันบ่ได้ตัดเด้ นี่ ตัดบ่ทันเนาะครับ ตัดบ่ทันแล้ว หม่อง 2 เดือนครึ่งกับหม่อง 17 มื้อนี่สิทันกันแล้วเนาะครับ สิใหญ่ทันกันแล้ว ผมย่างมานี่ผมพ้ออันต้นชิวๆผมก็ลกออกนำเนาะครับ ต้นชิวๆจั่งซี้ผมลกเนาะครับ ที่ผมย่างเลาะนี่คือย่างเลาะลกต้นชิวๆเนาะครับ ภาพอาจจะบ่ตรงเนื้อหาปานใด นี่ผมย่างพาลงมาให้เบิ่งแล้วนะ นี่ มันยังบางอยู่นะครับ ตัดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ โดยรถ นี่ต้นชิวๆเฮาก็ต้องการถอนออกนะ ตัดโดยรถตัดหญ้าเดินตามเฮานะครับเนี่ย ตัดลงก็เป็นปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย เฮาทำการตัดไปแล้วเนี่ย อันนี้คือแปลงปกตินะครับ หมายถึงว่าปกติ หมายถึงว่ายาวปกติเนาะ บ่แม่นยุคแก่ว่ามันอย่างนั้นนี่คือกลางแปลงนะครับ 16-17 วัน บ่แปลกใจว่า นี่ ไม่แปลกใจว่าทำไม21 วันถึงได้ตัดถ้าปุ๋ยถึงนะครับ ปุ๋ยถึง น้ำถึงนะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่า เฮาน่าสิมา ถูกทางแล้วสำหรับพื้นที่นี้นะครับ สำหรับพื้นที่ปลูกนะครับก็ ต้องมองพื้นที่นำเนาะครับเฮาน่าสิมาถูกทางแล้วเพราะว่าเฮาปลูกในไร่นาเนาะ น่าสิมาถูกทางในระดับหนึ่งแล้วว่า เราน่าจะมีหญ้าสดกินตลอดปีนะครับ หญ้าสดเราจะมีกินตลอดปีนะครับ เพราะว่า เรา เตรียมแปลงพื้นที่ปลูกไว้10 ไร่ แต่ว่าก็ได้แบ่งปลูกหญ้า มันมาเรียไปแล้ว3 งาน แล้วก็ปลูกหญ้าลูซี่รอ นะครับ อันนี้เป็นอันใหม่เนาะอันอ้วนเก่านี่ครับนี่ ที่ผมตัดออกนะนี่ผมตัดออกแล้วผมยำลงตอนะครับนี่ ผมตัดออกมือนั้นผมไม่ได้เอาไปใส่นะครับผมก็ยำลงตอเลยนะครับเนี่ย ผมก็ตัดแล้วก็คือ ตัดแล้วปุ๊บยามมื้อแลงฝนมันตกใส่นะครับผมก็ยำลงต่อเลยนะครับผมก็ ยามมื้อเช้ามาผมก็มา ยำต่อนะครับเพื่อให้มันขยายพันธุ์นี่นะครับนี่ คือปลูกต่อนะครับเอิ้นปลูกต่อเลยนะครับ ก็2 อาทิตย์แล้วก็โอเคแล้วครับเริ่มงอกแล้ว กะคือต่อไปก็คือ คันลดลงได้ก็คือตัดตามรอบนะครับ ตัดตามรอบเบิ่งบรรยากาศ นี่เป็นสระน้ำของเขานะครับ น้ำฝนตกกับปล่อยลงนี่เลยเนาะครับ ฝนยังบ่แห้งนะครับฝนไม่แรงนะครับฝนยังไม่แรง ปล่อยลงนี่เลย ฝนตกก็ปล่อยลงเลยเนาะย้อนแสงนะครับ พาย่างเบิ่งนี่ แปลงหญ้าลูซี่ของเขานะครับ ก็ยังตัดบ่ทันเบิดเนาะ แปลงหนึ่งอยู่ไกลๆพูนตัดไว้ว่าจะได้กินมื้อหนึ่ง ก็บ่ได้เอาเนาะครับตัดก็บ่ได้เอา ตัดไว้มื้อนี้ ผมเลิกงานมายามแลงเนาะมาตัด ไว้ปึ๊บพอมื้ออื่นเช้าสิมากวาด ฝนก็ตกในแลงนั่นเนาะครับ ตัดถิ่มซื่อๆก็เลยบ่ได้อิหยังนะครับ บ่ได้ประโยชน์ประยอยอิหยังนะครับนี่2 เดือนครึ่งนะครับ เริ่มเลี้ยงเริ่มแก่แล้วมั้ง ล่มไปแล้วนะครับ ทั้งหญ้าหั่งกา หลายอย่างนะครับ เนี่ยอันนี้หญ้าธรรมชาตินะครับนี่ <laughs> ไฮ่นี่บ่ได้ปลูกหญ้าอย่างนี้ครับป่าธรรมชาติปล่อยไว้หลังจากที่ไถ อันนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว ไฮ่นี่ผมเคยเอารถมาตัดแล้วนะครับรถตัดหญ้าผมแหละเนี่ยผมเคยเอามาตัดแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาตัดอีกนะครับเนี่ย ก็เบิ่งแล้วก็ ถามว่า10ไร่เราน่าจะพอนะครับถ้าปลูกหญ้าในนะครับ มันปลูกหญ้าในก็จะมี กินตลอดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เบิ่งแล้วก็คือจะมีกินตลอดละ เพราะว่าหลังจากรอบนี่มันสิได้ตัดอีกแล้วไหมเนี่ยไหม สมมุติว่าตั้งเรทไว้เดือนหนึ่งก็น่าสิได้ตัดนะครับตัดออกเดือนหนึ่ง สูบน้ำหว่านปุ๋ยยูเรีย ใส่ฝุ่นใส่หยังไปนะครับน่าสิได้ตัดนะครับ เว้าก่อนนะครับมื้อนี้ก็มีสมาชิกจากทางบ้านแฮดนะครับเพิ่นเบิ่ง YouTube ของเราก็ เพิ่นมาติดต่อขอซื้อถอนพันธุ์ก็เฮาขอบคุณนะครับที่สิมาอุดหนุนแต่ว่าพอดีของผมมันยัง บ่ทันได้สิได้พร้อมแบ่งนะครับนี่นะครับ สถานการณ์ มันยังน้อยอยู่เนาะเพิ่งตัดตอแรกนะครับ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เพิ่น มีน้ำจิตน้ำใจในการที่สิมาแบ่ง ท่อนพันธุ์เราไปปลูกนะครับแต่ว่าท่อนพันธุ์เราบ่พร้อมนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับนี่ เป็น บรรยากาศยามมื้อแลง เลิกเรียนมานะครับอันนี้ ไร่นี่ก็คือว่าคันสิปลูกก็คือ น่าสิลงมันมาเลนะครับลงมันมาเลแต่ว่าในกระบวนการปลูกก็ต้องปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ไล่พื้นดินให้มันเสมอนะครับ เพื่อง่ายต่อการระบบจัดการนะครับเพื่อสิให้มันบ่ยาก สำหรับตอนตัดเนาะ นะครับเนี่ย ก็เพื่อง่ายต่อการจัดการแปลงนี้ที่ผมเอารถลงตัดนะครับถือว่าดีเลยนะครับดีเลยแต่ว่าผมก็ต้อง มองเรื่องล้อรถ ตัดหญ้าของผมอยู่นะครับเพราะว่าตอนเวลาตอนมันเลี้ยวนะมันเฮ็ดให้หมุนเนาะครับหมุนแล้วมันเกิดความเสียหายต่อแปลงหญ้านะครับ อาจสิใส่ล้อยางนะครับเบิ่งล้อยางอยู่โกบอนเฮาไว้นะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับเนี่ย อันนี้ก็พาเยี่ยมชมแปลงนะครับ หญ้าใน หลังจากปลูก2 เดือนครึ่ง แบ่งโซนตัดเป็น4โซนตัดไปแล้ว3โซน เอาง่ายๆอย่างสิ แมน ไร่นี่2ไร่ ไร่นี่2ไร่แบ่งเป็น4ส่วนตัดไปแล้ว3ส่วน3ส่วนที่ตัดใหม่คือ17วัน ในส่วนนี้1ส่วนที่ยังไม่ได้ตัดคือ2 เดือนครึ่ง อันหมู่17มือก็เริ่มหนาขึ้นมาทุกคนแล้วนะครับ ครับมาต่ออยู่แปลงหญ้ามันมาเลนะครับย่างมาเมื่อกี้นี่พอดีผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ มันมีเสียงเพลงนะครับก็เลยได้ ปิดไว้ซะก่อน มาต่อได้แปลงหญ้ามันมาเลของเขานะครับ3งานนะครับนี่ โอ้ยเหลียวเบิ่งปานมาเคี่ยวแตงโมครับเนี่ย เท่ากันชนิดที่แบบว่า เลื้อยสยองโลกนะครับ อาจจะเป็นหญ้าตัวใหม่ก็ได้นะครับ ที่ตอบโจทย์ หรือเปล่านะต้องลืมบอกว่านี่2เดือนแล้วเด้ครับนี่2เดือนเพราะว่ามันปลูกหลังจากคือผมปลูกหญ้าใน2อาทิตย์นะครับ15มื้อโดยประมาณเนาะ ผมปลูกหญ้าในเรียบร้อยแล้วผมก็ไปหาหญ้ามันมาเลมาปลูกเนาะครับ หลัง2อาทิตย์ถ้าหญ้าไหนปลูกได้2เดือน ครึ่ง หญ้านี่ก็สิอยู่ประมาณ2เดือนนะครับ บ่ต้องแปลกใจเนาะครับว่า2เดือน มันคือเป็นจังซี่นะครับเพราะว่าผมปลูกเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นแถวนะครับบ่ต้องสงสัยนะครับว่ามันเป็นคือห่างนะครับเพราะว่าผมปลูกแบบห่างๆนะครับ บางคนสำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับอาจจะเอ้ยหญ้ามันก็เป็นห่างๆนะครับเนี่ย ก็บ่ต้องสงสัยนะครับ พอดมาทางนี้ก่อนนี่แปลงหญ้าลูซี่นะครับอันนี้ก็อยู่ในไฮ่นาคือกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ในไฮ่นานะครับ คือมันแล้งนะครับปีนี้มันแล้งเมืองพลบ้านผมมันแล้งนะครับ พื้นที่บ้านหลักด่านนะครับตำบลหนองแวงโสกพระนะครับมันแล้งนะครับนี่ แล้งคือมันบ่มีน้ำในไฮ่นา ก็ว่าเหมารวมอยู่อำเภอพลก็แล้งก็สิย่านเพิ่นว่ามันบ่แม่นนะครับอันนี้คือมันแล้งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทำความสะอาดแปลงหญ้ากันเล็กน้อย พอดีอย่างว่าพอแปลงหญ้า เอา เว้ากันต่อนะครับ หลังจากปรับพื้นที่ปลูกได้2อาทิตย์เนาะโอ้ย2เดือนนะครับ2เดือน ข้างๆนี่บ่มีหญ้านะครับ ข้างๆนี่ผมเสียดายอย่างหนึ่งตอนที่ผมปลูกผมบ่ได้ลงหญ้าข้างๆนะครับ ผมลงเนี่ย ลงออกมาจากขอบคันแท่ประมาณเกือบ2เมตรนะครับนี่ เมตรกว่าเกือบ2เมตรนะครับนี่หมู่ นี่นะครับ หญ้าก็ได้ทำการติดแล้วนะครับแล้วก็ขยาย ครึ่งออกแล้วนะครับเนี่ย ติดง่ายนะครับติดง่าย บอกได้เลยนะครับว่าหญ้ามันมาเลนี่ติดง่ายติดง่าย รู้สึกว่าสิติดง่ายกว่า หญ้าอื่นๆบ่เพราะว่ามันมีความ มันป่องมันใหญ่เนาะ โดยที่ผมสังเกตจากการปลูกหญ้าในหญ้าแพงโกลาหญ้ามันมาเลเนาะครับแต่ผมบ่ทันเคยปลูกหญ้าหลงซูเปอร์เนาะ โดยสังเกตว่าป่องมันใหญ่มันก็เลยคายน้ำได้ช้านะครับมันคายน้ำได้ช้าก็เคยเฮ็ดให้มันแห้งช้านะครับท่อนพันธุ์มันแห้งช้ามันก็เลยติดเร็วนะครับบ่คือพวกหญ้า หญ้าหยังก่อนหญ้าแพงโกลาหญ้าในพวกนี้เนาะครับท่อนพันธุ์มันน้อย มันถูกแดดเผามันก็เหี่ยวเหี่ยวมันก็ตายจังซี่เนาะครับอันนี้ถูกแดดเผา ในระยะเวลาหนึ่งมันก็บ่ตายเนาะครับ เพราะว่าลำมันอวบใหญ่ แต่ว่าก็อวบถือว่าอวบใหญ่นี่แต่ก็น้อยกว่า หญ้า หลงซูเปอร์อยู่เนาะครับนี่ สารสิจอดกันมาแล้วนะครับเนี่ย2เดือน เฮาบอกบ่ถืกดอกครับว่าเฮาสิจ่งไว้จักเดือนเนาะครับ อาจสิ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนก็แล้วแต่นะครับ เฮาเป็นแปลงทดลองซะก่อนนะครับ หรือเฮาอาจสินี่หาเอาไหลมันนี่ไปหาปลูกในพื้นที่ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ อีกสองแปลงนะครับ คิดว่าสิปลูกหญ้านี่แหละครับ หญ้ามันมาเลนี่แหละ ให้มันได้จักประมาณ 3 ไร่นะครับ โดยประมาณ ฝั่งนี้ก็คือ แต่มีหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายนะครับ คือหญ้าหวายนะครับนี่ มีหัวอยู่ในดินนะครับนี่ คันแม่นมันเจริญเติบโตดีเนาะครับ ปลูกหญ้าหวายนี่ดีคักแล้วนะครับ งัวมักกินคักเด้อครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ คันตัดแล้วมันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะครับ หญ้าหวาย การเจริญเติบโตบ่ค่อยอันนี้ปานใด ถัดมาก็เป็นแปลงหญ้าลูซี่ของเฮานะครับ ที่เห็นมันเขียวๆจั่งซี้คือมันแล้งครับ มันแล้ง มันแล้ง คันฝนดีนี่คือน้ำท่วมนะครับ เอาง่ายๆ ง่ายๆเลย ฝนดีคือน้ำท่วม พอดีตามเจตนารมณ์ผมล่ะ ผมหว่านไว้เพราะว่ารองรับคันมันแล้งก็คือได้หญ้าลูซี่ให้งัว คันมันบ่แล้งก็สิปรับเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าไนกับหญ้ามันมาเลนะครับ นี่แปลงลูซี่ในไฮ่นาเลยนะครับ นี่ข้างๆก็เพิ่นเฮ็ดนานะครับ นี่ผมก็เฮ็ดนา แต่กี้ปีที่แล้วผมก็เฮ็ดนาเนาะ อ้อมแอ้มนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาเบิดล่ะ ผมเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับ ผู้ใดมี เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เบิ่งแล้วมีข้อมูลสนับสนุนในเกี่ยวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว ก็แนะนำแหน่เด้อครับ ว่า เอ้ย เจ้าบ่ได้เฮ็ดนานี่ เจ้าปลูกหญ้าเลี้ยงแต่งัวนี่ เจ้าไปติดต่อรับการสนับสนุนจากหม่องหั้นหม่องนี้ได้เด้ เช่น ไปขอเมล็ดพันธุ์จากโน่นนี่นั่นได้ ประมาณนี้เนาะครับ หรือว่าสิไปขึ้นทะเบียนอยู่โน่นนี่นั่นเพื่อรับความช่วยเหลือ เวลางัวเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ แนะนำผมได้นะครับ ผมบ่ค่อยรู้ปานใดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เพราะว่าเฮาก็เป็นเกษตรกรที่อยากเลี้ยงงัวซื่อๆนะครับ เว้าไว้ก่อนนะครับว่า บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกหญ้าไปตลอดนะครับ ถ้าหญ้ามันไม่โอเค เราก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาได้คือเก่านะครับ บ่ได้อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกองหญ้าในที่ผมมันเกี่ยวรอบหว่างหั้นนะครับ หอบขึ้นมาไว้นะครับ หอบขึ้นมาถิ่มนะครับ จักแตกบ่แตกก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าเอาขึ้นมาถิ่มไว้นะครับ เพราะว่ามันทับอยู่นี่นะครับ นี่ หม่องนี้เนี่ย น่าสิตัดได้เกือบสองรอบแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ชายเอาอิหยังเกาะ เคียงสะพายบ่าตัดนะครับ พี่ชายเอามาตัดเล็มให้นะครับ เดี๋ยวแถวๆขอบคันคูนี่ก็ เดี๋ยวสิเอากล้วยมาปลูกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเวลาว่างผมสิเอากล้วยมาปลูกดีกว่านะครับ มาเบิ่งแปลงหญ้าในของเฮานะครับ หลังตัด 17 วันนะครับ ตีไปเลย 17 มื้อนะครับ บรรยากาศนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ